ภาพยนตร์สยองขวัญต้อนรับช่วงต้นปีนี้ครับ Heretic หนังจากค่าย A24 ที่ได้สตาร์เบอร์ใหญ่อย่างฮิวจ์แกรนต์มาแสดงนำบอกตรงว่าแทบไม่ได้ทำการบ้านใดๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เลย trailer ก็ไม่ได้ดูครับเข้าไปดูแบบ blind สุดๆ อาศัยแค่ความเชื่อใจในค่าย A24 และความใคร่รู้ว่าป๋าฮิวส์ยามที่ต้องมารับบทนำในหนัง horror แบบนี้ มันจะออกมาอีท่าไหน บทบาทที่ผ่านมาของแกเนี่ยแม้จะมีบทโหดบ้าง แต่ก็ยังเป็นโหดติด comedy อยู่ดี มันยังไม่มีหนังที่เรียกว่าหนังสยองขวัญอย่างเต็มตัวเลยแหละครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมว่า Heretic ถึงน่าสนใจ หนังสยองขวัญที่เกี่ยวกับบ้านจากค่าย A24 ที่มีเจ้าพ่อโรแมนติกคอมเมดี้มาแสดงนำ นี่คือทั้งหมดที่ผมรู้เกี่ยวกับ Heretic ก่อนจะเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ครับ แม้จะมาจากค่ายที่การันตีคุณภาพได้ระดับหนึ่ง แต่บอกตรงๆว่าก็แอบหวั่นนิดหน่อยครับ เพราะมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับหนังสยองขวัญในช่วงเดือนมกราคม นี่คือช่วงอาถรรพ์ของหนังอย่างแท้จริงครับ แม้ว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้จะฉายตั้งแต่เดือน 11 ปีที่แล้วก็ตาม มาครับ เราจะขอแชร์ความรู้สึกหลังจากที่รีวิวมันจบ ชอบหรือไม่ น่ากลัวแค่ไหน วันนี้จะพูดให้หมดเปลือกครับ ขอเชิญรับชม Heretic บ้านสั่งตาย รีวิว by mheemovie ครับ หนังจะเล่าเรื่องราวของแพ็กตันและบานซิเตอร์ สาวสองคนจากศาสนาคริสต์นิกายเล็กๆ พวกเธอมีหน้าที่เผยแพร่คำสอนในคัมภีร์ให้กับผู้ที่สนใจ หรือยังไม่สนใจก็แล้วแต่ ปกติแล้วการทำภารกิจนี้จะเกิดขึ้นตามที่สาธารณะ ร้านค้าหรือว่าห้างร้านต่างๆ ระหว่างนั้นอาจจะมีการกลั่นแกล้งหรือดูหมิ่นลบหลู่ความเชื่ออยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่เคยเกิดอะไรร้ายแรงกับสาวกทั้งสอง จนกระทั่งวันหนึ่งที่ท้องฟ้าครึ้มฝน แพ็กตันและบาตันเดินออกไปอย่างชานเมือง ภารกิจคราวนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เจ้าของบ้านคือมิสเตอร์รีด ชายมีอายุที่ดูเฉลียวฉลาด เหล่าซิสเตอร์นั้นสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายประหลาดจากเขาเล็กน้อย ปกติแล้วพวกเธอจะหลีกเลี่ยงไม่พาตัวเองเข้าไป แต่ทว่าด้วยท่าทีอบอุ่นและเป็นมิตร ประกอบกับสายฝนที่เริ่มโปรยปรายหนักขึ้นทุกที ทำให้ทั้งคู่นั้นตอบรับคำเชิญของชายแปลกหน้าเข้าไปในบ้านจนได้ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองอย่างที่พวกเธอนั้นไม่เคยเจอมาก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Heretic บ้านสั่งตายครับ นี่คือภาพยนตร์สยองขวัญชั้นเลิศที่ไม่ควรพลาดครับ มันจะทำให้คุณขนหัวลุก เสียงสั่น หลังวาบ ขณะเดียวกันก็ท้าทายความเชื่อ พร้อมให้คุณนั้นตกผลึกบางอย่างจากมันได้ไปพร้อมๆกัน ใช่ครับ ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นใน Heretic ภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนี้นี่แหละครับ หากให้จำกัดความให้มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นไปอีก มันคือภาพยนตร์สยองขวัญศาสนาแบบฉบับที่เกิดขึ้นในบ้านพื้นที่ปิด ดังนั้นเราจะได้เห็นทั้งสองอารมณ์ในเรื่องนี้ครับ ลองนึกถึงซีรีส์อย่าง Midnight Mass ที่ใช้การถกเถียงด้านศาสนาความเชื่อและแนวคิดดูก็ได้ ผูกโยงมันเข้ากับสิ่งลี้ลับบางอย่าง มาผสมเข้ากับหนังอย่าง The Menu เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสถานที่ใดสถานที่หนึ่งไร้ทางออก มีตัวละครที่เป็น master ตั้งกฎและคอยบงการทุกอย่างเอาไว้ชัดเจน เพื่อให้เรื่องราวนั้นดำเนินไปคล้ายๆกับเกม นี่คือ Heretic การผสานทั้งสองสิ่งนี้คือหัวใจหลักของภาพยนตร์ครับ มันสอดแทรกอยู่ในทุกๆอย่าง ไม่ใช่แค่แนวทาง เพราะเท่านั้น มันยังรวมไปถึงตัวละครและการออกแบบฉากของหนังเรื่องนี้ด้วย รายละเอียดในแต่ละจุดเนี่ยเยอะมาก ตรงนู้นบ้าง ตรงนี้บ้าง ฉากพูดคุยกันธรรมดาที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลย ของที่ตัวละครถือ ความผิดที่ผิดทางต่างๆ ใครที่ชอบสังเกตสิ่งต่างๆในฉากจะฟินมากกับการมองหามันครับอย่าเพิ่งกังวลว่านี่จะเป็นหนังที่ดูยากหรือเปล่า ต่อให้คุณนั้นไม่สังเกตอะไรเลย แต่พอถึงช่วงเวลาสำคัญตัวหนังจะทำออกมาได้อย่างชัดเจนอยู่ดี ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงครับ ส่วนนี้อาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่หนังใช้ความเล็กน้อยพวกนี้นี่แหละ เป็นกับดักทางความคิด หลอกล่อคนดูให้เข้ามาอยู่ในลู่ทางที่ต้องการ กว่าจะรู้ตัวเนี่ย เราก็ตกหลุมพรางไปแล้วครับ ความรู้สึกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยมากตลอดเวลาที่ชม Heretic มันอดที่จะชื่นชมในระหว่างนั่งดูไม่ได้จริงๆ เอาละการดำเนินเรื่องเนี่ยชมมามากพอแล้ว ไปว่ากันถึงเนื้อหาข้างในกันต่อดีกว่าครับ ผมจะขอแยกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือแนวคิด ด้วยความที่มันมีแกนกลางเป็นศาสนาด้วย สิ่งที่ขาดหายไปไม่ได้เลยก็คือบทสนทนา การถกเถียงกันระหว่างความเชื่อที่แตกต่าง นี่คือเสน่ห์เลยครับ แต่ว่ามันทำไม่ได้ง่าย ๆเลยนะครับ มีหนังแล้วก็ซีรีส์หลายเรื่องที่ต้องการจะหยิบยกอารมณ์นี้ขึ้นมา แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยคำว่าทำไม่ถึง แต่ Heretic นั้นทำได้ครับทำได้จริงๆ ทั้งๆที่ประเด็นศาสนาในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรใหม่เลยด้วยซ้ำ ยิ่งคนที่ชอบศึกษาเรื่องนี้ก็คงจะผ่านตาไม่รู้กี่ร้อยกี่สิบครั้งแล้ว แต่การนำเสนอของมันน่าสนุกมาก ผ่านตัว master อย่างตัวละครมิสเตอร์ลีด เอาจริงๆการออกแบบตัวละครนี้ทำให้รู้สึกว่าหมอนี่ไม่ใช่คนที่ฉลาดถึงขั้นระดับว้าว ออกจะประหลาดมากกว่าด้วยซ้ำ ลองเปรียบเทียบกับการนำเสนองานดูครับ มี2คนแข่งกัน present ทั้งคู่เป็นคนเก่งทั้งคู่ แตกต่างกันที่ detail เล็กน้อย ฝั่งหนึ่งเนี่ยข้อมูลแน่นมาก เจ๋งและก็ลึกสุดๆ แต่กลับพูดเรียบๆไม่น่าสนใจ มีแต่ข้อความยุบยับ คนฟังก็ไม่เห็นภาพส่วนอีกคนเนี่ยเนื้อหาระดับดีพอประมาณ และแม้จะไม่เจ๋งเท่าอีกฝั่งก็ตาม แต่กลับพูดออกมาได้ดีกว่ามาก เข้าถึงง่าย มี guideline บรรยายแล้วเห็นภาพ มีลูกเล่นที่แพรวๆชวนให้เราสนใจ มิสเตอร์ลีดใน Heretic เป็นอย่างนั้นครับ และเมื่อเขาเป็นผู้ดำเนินเรื่องหลัก ในเรื่องก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีความฉลาดในระดับเดียวกัน มันก็เลยทำให้ฉากถกเถียงเรื่องความเชื่อของหนัง เรื่องนี้เนี่ยมันสนุกมากๆ ประเด็นที่ดูซ้ำซากกลับน่าสนใจขึ้นมาทันที ด้วยวิธีการพูดและก็หลอกล่อของมิสเตอร์ลีด เอาจริงๆแล้วลูกเล่นมันโอ้ มันยอดเยี่ยมจริงๆว่ะ อย่างที่บอกไปครับ Heretic ไม่เคยที่จะมาทางเดียวในแง่ของความลึกซึ้ง มันยังมอบแก่นสารที่สำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยตกผลึกอะไรบางอย่างได้ ผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ดู Midnight Mass นู่นเลย หนังญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Monster แล้วก็มาเรื่องนี้นี่แหละครับ ทั้งลึกแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกันด้วย มาลุยกันต่อดีกว่าครับ กับสิ่งที่สำคัญที่สุดความน่ากลัวของหนังเรื่องนี้ นี่คือภาพยนตร์สยองขวัญ ต่อให้การกำกับพล็อตหรืออื่นๆ จะดีแค่ไหน แต่หากมันไม่สามารถส่งมอบความกลัวมาถึงคนดูได้ ก็จะมีประโยชน์อะไรจริงไหมล่ะครับ และนี่ก็คืออีกเรื่องที่ทำให้พวกเรากลัวโคตรๆครับ หนังมีเทคนิคด้านมุมกล้อง ด้านเสียงที่ยอดเยี่ยมระดับเดียวกับหนัง horror ชั้นแนวหน้า การลากมุมกล้องช้าๆ การใช้ negative space พื้นที่ว่าง มุมมืดที่ไม่น่าไว้ใจต่างๆ มันก็ดูธรรมดานะครับ แต่อะไรล่ะที่ทำให้ Heretic นั้นแตกต่าง มันคือ 2 จุดนี้ครับ อย่างแรกขอเรียกมันว่าความอ้อยอิง หนังจะเริ่มจากการโยนความผิดที่ผิดทางบางอย่างตรงมาสู่คนดู ใครที่ดูหนังผีมาเยอะเนี่ย เราจะเริ่มตัวเก่งครับ เราจะรู้ว่า เนี่ยมันกำลังจะเริ่มมีอะไรละ ผีกำลังจะมาหรือเปล่า เตรียมพร้อมรับมือได้เลย ระหว่างนั้นก็จะมีช่วงหลอกล่อบ้าง คิดว่าจะโผล่มาทางนี้แต่ก็ไม่ ไปอีกทางบ้าง ใน Heretic นั้นจะมีช่วงเวลานี้ยาวนานเป็นพิเศษครับ หนังเนี่ยจะชอบให้เรารอ รอแล้วรออีก ทิ้งตัวละคร2 sister ที่กำลังเป็นเหมือนคนหลงทางในบ้านประหลาดนี้ ต้องอยู่กับความกังวล ทิ้งให้เราคิดไปเองจนวุ่นวายว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อกันแน่ ระหว่างช่วงรอนั้นก็ไม่ทิ้งให้เราค้างเติ่งเฉยๆนะครับ หนังก็ใช้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นนี่แหละ มาเติมให้เรายิ่งกลัวหรือยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีก ใครที่นึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพว่าเที่ยงคืนแล้วเนี่ย แฟนยังไม่กลับบ้านติดต่อไม่ได้ด้วยครับ เรากำลังเครียดๆอยู่ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีป้าข้างบ้านเดินมาพูดว่าเฮ้ยสงสัยแฟนเอ็งจะมีชู้ว่ะ ไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับแบบนี้เนี่ยฟุ้งซ่านไม่หยุดอย่างแน่นอน นี่คือตัวอย่างความเจ๋งในการอ้อยอิงปล่อยให้รอของ Heretic ครับ และมันไม่ได้จบเพียงเท่านั้นด้วย ฉากสยองขวัญในหนังเรื่องนี้ออกแบบเป็น2ทิศทางที่ตรงข้ามกันเสมอ มันคือการจำลองการหนีในสถานที่ปิด ตัวละครนั้นต้องการจะไปในทิศทางนี้ มีบางอย่างที่ต้องไปทำ แต่หนังก็จะวางอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังตัวละครตลอดเวลา มันทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าระแวงหลังนั่นแหละครับ มันระแวงหลังจริงๆนะเรื่องนี้เนี่ย พอเอาจุดนี้ไปประกอบกับความอ้อยอิง ปล่อยให้เรารอที่หนังใช้ โอ้โห เครียดครับ นั่งดูกันตัวเกรงทั้งโรง อันนี้ผมรับประกันนะครับ รอบสื่อเนี่ยตัวเกรงกันหมดเลย ระวังหลังกันแบบไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มาหรือยัง เอ๊ะ หรือไม่มากันแน่ หนังเนี่ยจะเล่นกับความกลัวไปก่อนครับ ความคิดที่ถูกสร้างขึ้นมาในหัวของคนดู ผมบอกได้เลยว่าไม่มีความกลัวไหนจะน่ากลัวไปมากกว่าความคิดของเราเองแล้ว และ Heretic สร้างสถานการณ์ที่ทำให้คนดูรู้สึกแบบนี้ได้ไม่หยุดหย่อน ความเจ๋งคูณ 2 เลยก็คือแนวทางนี้ยังผนวกรวมเข้ากับเนื้อเรื่องของหนังอีกด้วย คือไม่รู้จะชมยังไงอีกแล้วเนี่ย ประมาณนี้เลยแล้วกันครับ ชมกันแบบไม่หวาดไม่ไหว ขอพูดถึงการออกแบบตัวละครซะหน่อย ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันครับ ตัวละครที่สำคัญจริงๆในหนังมีแค่ 3 ตัวครับซิสเตอร์ 2 คนแพ็กตันกับบาน และฝั่งเจ้าของบ้านก็คือมิสเตอร์ลีดเราพูดถึงมิสเตอร์ลีดไปแล้วแหละว่าเขาเจ๋งยังไง ประกอบกับการแสดงของฮิวแกรนต์โอ้โห บอกตรงๆว่ารับบทแบบนี้เยอะๆอีกเถอะ คืออยากให้ไปดูสีหน้าของเขาเวลาเขาแสดงในหนังเรื่องนี้ครับ แค่นี้ก็คุ้มค่าตั๋วแล้ว อันนี้พูดจริงๆ ไม่เวอร์เลย ลองไปสังเกตสีหน้าของเขาครับ มันโคตรน่ากลัวจริงๆ แต่อีก2คนครับไม่ได้ถูกกลบเลย น่ารักสุดๆ10 เต็ม 10 <laughs> ไม่หยอกเล่น อ้าวล้อเล่น ทั้งสองเนี่ยออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์ต่างกันชัดเจนครับ อย่างซิสเตอร์บานนั้นจะมีความแข็งกร้าว เก็บงำความรู้สึกเก่ง เป็นคนที่ดูพึ่งพาได้ แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากก็ตาม แล้วก็เป็นขั้วตรงข้ามกับซิสเตอร์แพ็กตันที่รายนั้นเนี่ยจะมีความทุ่งลาเวนเดอร์ โลกสวยหัวอ่อน พอมาเข้าคู่กันในเรื่อง เวลาต้องเผชิญอุปสรรคต่างๆ งานนี้เราจะได้เห็นการแก้ปัญหาของ 2 วิธีที่แตกต่างกันครับ ตามแต่ละแนวทางของตัวละคร นี่คืออีกความสนุกของ Heretic เลยแหละ น้องๆทั้งคู่เนี่ยแสดงดีอย่างที่บอกไป อันนี้ขอชมเชยครับ มีส่วนไหนบ้างไหมที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ เอาจริงๆแล้วแทบจะไม่มีเลยครับ นี่ยังไม่ได้ชมเรื่องงานภาพแล้วก็การออกแบบบ้านที่ทำออกมาได้สวยงามมากๆ ซึ่งเราก็อยากจะหยุดการชมไว้ก่อน คุณคงเอียนแล้วล่ะ แต่ถ้าจะให้ติจริงๆจังๆ ก็คงจะเป็นเหตุการณ์บางช่วงนั้นค่อนข้างจะกึ่งๆบังคับนิดหน่อย หนังมันค่อนข้างจะมีความเป็นเส้นตรงครับ เพื่อให้เรื่องเนี่ยมันเดินต่อไปได้ หลายช่วงของหนังเนี่ยเกิดขึ้นเร็ว เปลี่ยนแปลงกระทันหันได้อย่างน่าพิศวง คือมันเล็กน้อยมากจริงๆ ไม่ถึงกับขัดใจอะไรเลยนะครับ อีกอย่างที่ต้องพูดถึงเลย แม้ว่าหนังจะเต็มไปด้วยองค์ประกอบสุดยอด แล้วก็ยอดเยี่ยมในแทบทุกด้าน แต่ก็ขาดฉากที่น่าจดจำแล้วกันครับ อันนี้เนี่ยผมเทียบกับมาตรฐานสูงสุดเลยนะครับ ลองนึกถึงหนังอย่างเซเว่นก็ได้ครับ ที่เพิ่งกลับมาฉายในช่วงตอนนี้ หนังเนี่ยฉายมา 30 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าคนยังจำฉากที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนั้นได้อย่างไม่มีวันลืม What's in the box ใน Heretic เนี่ยไม่ได้มีโมเมนต์แบบนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ข้อเสียนะครับ เพียงแต่น่าเสียดายไปนิดนึงเท่านั้นเอง สุดท้ายเลยก็คือแม้จะบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ต้องใช้การสังเกตแล้วดูรู้เรื่องก็จริง แต่ถ้าจะให้อินแบบ 100% หนังก็เรียกร้องการสังเกตการจดจ่อแล้วก็การติดตามและคิดตามอย่างสูงเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าหากผมนั่งดู Heretic ที่บ้านดูไปเล่นมือถือไป มันก็จะกลายเป็นแค่หนังที่ก็สนุกดีสำหรับพวกเราไปเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากจบบทสรุปของเรื่องเนี่ยมันมีอะไรซ่อนเอาไว้เยอะพอสมควรยังไงก็อาจจะต้องตั้งใจดูกันดีๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือความรู้สึกตลอดการดู Heretic ครับมันยอดเยี่ยมทางเนื้อหาแนวทางและอารมณ์ในการรับชมผมชอบมันมากที่สุดสุดหัวใจอย่างไม่ต้องสงสัยมันคือหนังสำหรับทุกคนหรือเปล่าอันนี้เนี่ยน่าตั้งคำถามครับถ้าจะให้ว่ากันตามตรงแล้วมันค่อนข้างเฉพาะทางในระดับหนึ่ง หนังต้องการใช้การเปิดใจในการรับชมเปิดใจอีกแล้วผมไม่ชอบพูดคำนี้ในการรีวิวเลยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจำเป็น แต่ว่าเปิดใจในบริบทนี้ไม่ใช่ว่าหนังเราดูไม่สนุกแต่นักวิจารณ์บอกว่าสนุกเองก็ต้องเปิดใจดูสิเฮ้ยไม่ใช่ความหมายนั้นครับเปิดใจในเรื่องนี้ก็คือเนื้อหาของหนังเนี่ยมันจะท้าทายความคิดและก็ความเชื่อของเรา หนังเล่นกับจุดๆนี้ครับดังนั้นการเปิดใจรับฟังสิ่งที่หนังพูดตั้งคำถามตามและโต้ตอบกับมันทางความคิดจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการดูหนังเรื่องนี้อย่างเสียไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับเพราะโลกทุกวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่อะไรวิธีเช็คง่ายๆครับหากมีคนเดินมาคุยกับคุณว่าความเชื่อบางอย่างนั้นงมงายหลอกลวงคุณจะรู้สึกอย่างไร เช็คกันตรงจุดนี้ก่อนเลยหากไปต่อได้ Heretic คือหนังสำหรับคุณครับถ้าเกิดว่าคุณฟังประโยคนี้แล้วคุณตั้งคำถามต่อไม่ใช่โกรธหนังเรื่องนี้คุณดูได้ครับ Heretic เป็นหนังสำหรับคุณมันมากกว่าความสยองขวัญทั่วไปใครที่อยากดูหนังน่ากลัวน่ากลัวแต่ไม่แน่ใจก็ยังขอเรียนเชิญอยู่ดีนะครับ9เต็ม10จากหมีมูฟวี่ให้กับหนังเรื่องนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับถ้าปีนี้มันไม่ได้มีหนังดีมากกว่านี้อีก10เรื่องเรื่องนี้ก็จะติดท็อป10ของพวกเราในปี 2025 แน่นอน เอ้าแล้วไหนคลิป 2024 วะเฮ้ยทำออกมาแล้วเหรอ กำลังทำอยู่แต่ว่าดองนานไปนิดหนึ่งกำลังจะมาในเร็วๆนี้แหละครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังรออยู่ซึ่งก็ไม่คิดว่าคงไม่มีแล้วแหละแต่ใครไม่รอก็ช่วยดูด้วยแล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับขอทิ้งท้ายเช่นเคย10ปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นครับบ้านสั่งตายหลังนี้จะเขย่าขวัญคุณได้มากแค่ไหนและความเชื่อของคุณจะถูกสั่นคลอนหรือไม่ไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวคุณและตาของคุณเองพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับกับ Heretic บ้านสั่งตายฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ